ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายป่าใหญ่ มีนายพรานชื่อพ่อบุญ ชายวัยกลางคนที่แข็งแรง และเป็นที่นับถือของชาวบ้าน เขาอาศัยอยู่กับลูกชายวัย10 ขวบ ชื่อน้อย หลังจากสูญเสียภรรยา พ่อบุญตั้งใจเลี้ยงดูลูกชาย เพียงลำพัง โดยหาเลี้ยงชีพจากการล่าสัตว์ และขายเนื้อให้ชาวบ้าน วันหนึ่ง ขณะที่พ่อบุญออกล่าสัตว์ในป่าลึก เขาได้ยินเสียงร้องครางแผ่วเบาในพงหญ้า เมื่อเดินเข้าไปดู เขาพบลูกเสือตัวหนึ่งนอนซุกตัวอยู่ข้างซากของแม่เสือที่เสียชีวิตแล้ว แม่ของมันคงถูกพรานคนอื่น ล่าและฆ่าตาย เจ้านี่คงไม่มีทางรอดในป่าได้แน่ พ่อบุญคิดในใจ ก่อนจะตัดสินใจอุ้มลูกเสือกลับบ้าน ชีวิตใหม่ของลูกเสือ ลูกเสือที่พ่อบุญพากลับมานั้น ดูผอมแห้งและอ่อนแอมาก แต่น้อยรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนใหม่ เขาช่วยพ่อดูแลลูกเสืออย่างดี ป้อนนมและคอยเล่นกับมัน จนลูกเสือเริ่มแข็งแรง เจ้าจะชื่อเจ้าเหลืองนะ เพราะลายสวยงามของเจ้าเหมือนแสงแดดในป่า น้อยตั้งให้ลูกเสือ วันเวลาผ่านไป เจ้าเหลืองเริ่มเติบใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว มันตัวใหญ่กว่าสุนัขทั่วไป แต่มีนิสัยเชื่องกับคนในครอบครัว มันชอบวิ่งเล่นกับน้อย และคอยติดตามพ่อบุญเวลาออกไปล่าสัตว์ เสือผู้ติดตาม เมื่อเจ้าเหลืองโตเต็มวัย มันกลายเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของพ่อบุญ ทุกครั้งที่ออกล่าสัตว์ มันจะเดินตามพ่อบุญไปอย่างเงียบเชียบเหมือนเงา มันช่วยดมกลิ่นหาเหยื่อ และยังคอยเฝ้าระวังอันตรายจากสัตว์ป่าตัวอื่นๆ เจ้าเหลืองนี่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง มันเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเรา พ่อบุญพูดกับน้อยด้วยความภูมิใจ น้อยเองก็รักเจ้าเหลืองเหมือนพี่น้อง เขามักจะเล่าเรื่องราวในหมู่บ้านให้เจ้าเหลืองฟัง เหมือนกับว่ามันเป็นเพื่อนสนิท เหตุการณ์ไม่คาดฝัน วันหนึ่ง ขณะที่พ่อบุญออกไปล่าสัตว์ตามปกติ เขาเดินลึกเข้าไปในป่าทึบ และสิ่งที่เขาได้เจอคือหมีป่า เขาเผชิญหน้ากับหมีป่าตัวใหญ่ที่กำลังหิวโหย หมีป่าพุ่งเข้าหาพ่อบุญด้วยความดุร้าย พ่อบุญพยายามใช้หอกต่อสู้ แต่หมีป่ามีพละกำลังมหาศาล ทันใดนั้นเอง เจ้าเหลืองกระโจนออกมาจากพงหญ้า มันพุ่งเข้าใส่หมีป่าด้วยความเร็ว เจ้าเหลืองกัดและข่วนหมีป่าอย่างไม่เกรงกลัว แต่ตัวมันจะเล็กกว่า แต่มันก็สู้สุดกำลังเพื่อปกป้องพ่อบุญ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ในที่สุดหมีป่าก็ถอยหนีไป แต่เจ้าเหลืองก็ได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง เจ้าเหลือง เจ้าเหลือง แกเป็นยังไงบ้าง พ่อขอโทษ พ่อขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องเจ็บตัว พ่อบุญพูดพลางอุ้มเจ้าเหลืองกลับบ้าน บทเรียนจากป่า เมื่อกลับถึงบ้าน พ่อบุญและน้อยช่วยกันรักษาบาดแผลของเจ้าเหลือง แม้มันจะเจ็บปวด แต่เจ้าเหลืองก็ไม่ส่งเสียงคราง มันมองพ่อบุญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย หลังจากเหตุการณ์นั้น พ่อบุญเริ่มคิดถึงชีวิตของสัตว์ป่า ที่เขาล่าเพื่อยังชีพ เขาเห็นความกล้าหาญและความกตัญญูของเจ้าเหลืองที่ไม่ต่างจากมนุษย์ น้อย เราไม่ควรฆ่าสัตว์เพื่อยังชีพอีกต่อไป ป่าคือบ้านของมัน เหมือนที่บ้านคือที่พักพิงของเรา พ่อบุญได้พูดกับลูกชาย พ่อบุญตัดสินใจเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการล่าสัตว์มาเป็นการทำไร่ เขาสอนน้อยปลูกพืชผักและใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ความกตัญญูของเจ้าเหลือง เจ้าเหลืองยังคงอยู่กับครอบครัวของพ่อบุญ คอยปกป้องพวกเขาจากสัตว์ร้ายในป่า แต่หลังจากที่พ่อบุญเลิกฆ่าสัตว์ เจ้าเหลืองดูสงบ และดูอ่อนโยนมากขึ้น วันหนึ่ง น้อยถามพ่อบุญขึ้นมาว่า พ่อ ถ้าเจ้าเหลืองอยากกลับไปในป่า แล้วเราจะทำอย่างไร พ่อบุญก็ได้แต่ยิ้ม และตอบว่า ถ้าวันหนึ่งมันอยากจะกลับไป ข้าก็จะยอม เพราะมันคือบ้านของมัน แต่ตราบใดที่มันยังเลือกอยู่กับเรา ข้าก็จะดูแลมันจนสุดกำลัง น้อยเห็นพ่อบุญพูดแบบนั้น น้อยก็ยิ้มที่มุมปาก และเข้าไปกอดพ่อบุญ และกอดเจ้าเหลือง ดูทั้งสามชีวิต ช่างแลดูมีความสุขยิ่งนัก เจ้าเหลืองยังคงอยู่เคียงข้างครอบครัวของพ่อบุญจนวันสุดท้ายของชีวิตมัน มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์ป่า แต่มันเป็นเพื่อนแท้ที่รู้คุณคน นิทานเรื่องนี้มีข้อคิดให้เราได้รู้ว่า ความกตัญญูไม่จำเป็นจำกัดอยู่แค่ในสัตว์ ในมนุษย์ แต่ในสัตว์เองก็มีหัวใจและสามารถตอบแทนบุญคุณด้วยความรักและความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยจ้า